อ่าโอเคมาแล้วถ่ายแล้วเอายังสี่นาทีครับ
เอาเลยก็ เอาเลย
ขอเวลาสี่นาทีอ่าโอเคเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
อ่าสวัสดีครับนี่โอเวอร์โลนะครับจะแข่งกับมีดน้องผมมาแข่งมีดดวลทำลายของกับหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
โอเอ็ม
เอา
โอ จี ของ โอจี ครับปืนไอ้นี่
เออ แต่เขาก็หงายไปแล้ว
ปืนอะไรอ่ะปืนแปลงร่างใช่ไหม กับของ
ออมัสออติมัส
ใช่ออติมัสเอาดวลกันสิใช้เวลาสี่นาทีครับแพ้แล้วลงมาเลยครับโอเคตายสองนับสองศูนย์แล้วครับ
อ้าวคิวมากฝ่ายชนะ คิวมากฝ่ายชนะนะ
ครับสองศูนย์แล้วนะครับ ใช้เวลาสี่นาทีนะครับวันนี้อ้าวอยู่ผมอยู่กับบอยน้องบอยครับน้องบอยวันนี้มาเป็นผู้พาดพยานด้วยครับวันนี้ สามศูนย์แล้วครับ
สามโซนแล้ว
สามศูนย์แล้ว ก็
ไม่
วันนี้ก็
ไม่เกี่ยวกับเสือกนะ
วันนี้ก็ว่างๆมีคนมาท้าโอเคมาท้าน้องก็เห็นสี่ศูนย์แล้วนะครับสี่ศูนย์
ไอ้เหี้ย
อันนี้สี่ศูนย์
ลบด้วยนะครับแพ้แล้วลบ
ลบของ ทีวิวด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอทีวิวด้วยนะถ้าแพ้
อย่าลืมแพ้ลบของด้วยนะครับ ไม่ลบเกียร์นะครับ
ไม่ลบเกียร์นะครับถ่ายลง YouTube ด้วยครับ
บอกมาเลยไม่ลบในเกียร์เลยนะครับ
ลงเพจด้วยนะครับ
ถ่ายคลิปด้วยนะครับ
เราเผยเว็บเกย์เลยสัตว์
ลงเพจ Xshot ด้วยนะครับ
แตกไปเลยครับ
อ่าห้าศูนย์แล้วนะครับ
อ้าวห้าเหลอเลยสัตว์โอ้โห
ห้าศูนย์นะครับ
ใครวะ
ผมเจ๋ง
นี่เป็นคนละหนมเบื้อง
ดับ ผมเจ๋งดับกับ Over Earth ตัวนี้ Over Earth มาเองอ้าวอีกคนนึงไม่ลงมาครับเนี่ย
อะไรวะ
ห้าศูนย์แล้ว ห้าศูนย์ครับนี่นำห้าศูนย์วันนี้ลบดาบ
ไม่แข่ง ปะ
หก
โอ้หก
อ๋อ
ศูนย์หัวแตกแล้วครับหก
ศูนย์นี่
โอ้ย
ศูนย์
โอ
เหี้ยโดนเลยสัตว์
้
ไม่พอดีมี
อันนี้เราเราถ่ายคุณคุณบอยครับลงไปข้างล่างครับดูดูข้างล่างดีกว่า
มีแคนอะไรไม่รู้อ่ะมาท้าน้องในแคนแข่งลบดาบ
ดูดู โอเคครับ
แล้วก็
โอเคครับเล่นยังไงครับ
ถ้าใครแพ้
อ่าลีลาต้องเกี่ยวกับเอวมากนะครับบอยมาอยู่พี่เออ
ถ้าใครแพ้ก็ลบปืนในเนี่ยออปติมัสที่มันแปลงร่างเห็นไหมที่มันหาวอนะ
อ่าโอเคครับเจ็ดศูนย์แล้วครับ
ขอขอไปอยู่มุมนู้นได้ไหมอยู่มุมนู้น
ใครแพ้ลบออปติมัสทิ้งครับเป็นวิวลบออปติมัสทิ้งได้เลย
เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดศูนย์แล้ว
ไม่รู้ว่าแต่แคนน้องผมน้ำเจ็ดศูนย์แล้วว่ามันลบแน่ๆเลย
เจ็ดศูนย์แล้วนะครับเหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับ
เหลือเวลาอีกสองนาทีก็เจ็ดศูนย์แล้วครับ
เจ็ดศูนย์แล้วนะครับแล้วเอออีกคนไปไหนแล้วอะครับโอ้ย
เดี๋ยวตามดูในเพจกันนี่ผมเอาเดี๋ยวผมเอาคลิปไปลงเพจไว้
เอาลงมาแล้วครับว่ายังไงครับเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ครับจะขึ้นเจ็ดหนึ่งหรือเปล่าหรือแปดศูนย์ครับ
อีเยอะอีเยอะครับ
โอเค นำเล่าเรา
ถ้าเป็นสนุกนี่มึงเอ้ยถ้าเป็นสนุกนี่มึงตกรอบเนี่ย
แปดศูนย์หัวแตกครับเน้นหัว
แปดศูนย์แล้วครับ
ไอ้สัตว์
เน้นศูนย์เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีครับ
เหมือนออปติมัสมึงหลุดออกจากตัวไปแล้วครับ
ขอห้ามนั่งห้ามโดดหมดเลยไอ้เหี้ย
เตรียมตัวลบครับเตรียมตัวลบเอาเอา
โอ้ยแปดหนึ่งครับแปดหนึ่งแล้ววันนี้เขาโดน
เอา
ใจเย็นบอกเออใจเย็น
แต่อย่านั่งนะอย่านั่งนะมา
อ่าไม่นั่งครับกระโดดได้ครับอ่าไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งอยู่แล้วครับ
เอาดิเอาไม่นั่ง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 
โอเค
ยังมันยังไม่ให้นั่งเลยครับมึงอย่าร้องสิครับ
ยังไม่นั่งเลยน้องผมยังไม่นั่งเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาเอ้ยเอ้ย
ก็ตายไงครับโอ้โห
หัวแตกอีกแล้ว
ไม่ย้วยเลยแต่เป็นคนเกี้ยวหมูเนี่ย
เก้าหนึ่งแล้วเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับ โอเคครับเพื่อนเพื่อนครับอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนโอเค
อย่าลุมครับอย่าลุมอย่าลุม
เพื่อนครับ อย่าลืมครับอย่าลืมเฉยๆ โอเคครับอ๋อนี่
วิ่งเล่นเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
ทีกว่า
โอ้แตกอีกแล้วครับ
โอ้โหสิบหนึ่ง
แตกอีกแล้วครับสิบหนึ่ง
เข็มนี้เข็มนี้แอนเตอร์ซีนแจกหรือเปล่าครับเข็มนี้แอนเตอร์ซีนแจกหรือเปล่า
เอ้ยแจกแจกไว้แจกแตกไปแล้ว
โอ้ ถ้าอีกหนึ่งตัวนี้
มานะ
เอ๊ะสิบเอ็ดไฮโลเลยสัตว์
อ้าว ยังไง
มาเดี๋ยวแทงกับเรานะ
เอาแตกไปอีกหนึ่งครับฮะสิบเอ็ดหนึ่งแล้ว
แตกไปอีกหนึ่งครับวันนี้
มึงไหวไหมเนี่ย
โอ้โห
ไหวหรือเปล่า
วันนี้ออกสูงแล้วเนี่ย
อย่าลืมลบออปติมัสด้วยนะครับเอาทีมมาดูด้วยนะครับตอนลบอ่ะ
ลบลบด้วยนะออปติมัสไพม์อ่ะลบด้วยนะปืนอ่ะเอาทีวีมาด้วยให้ผมลบมันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมก็ขอทีวิวหน่อยนะครับ
ลบให้คุณลบปืนให้ผมดูอ่ะอ่าถ้าคุณยังไม่ลบใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอเช็คตัวละครหน่อยนะครับ
ผมก็ประจานแค่เอง
โอเคครับผมเจผมเจ๋งก็ดูของเขาครับ
อะไรนะ
ไอ ดี ไอ ดีหนึ่ง
บอกเพื่อนนายยอมยอมยังถามว่ายอมยัง
หนึ่งแสน ไอไอดีหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นไอ
ยอมตอนนี้ยังไม่อายนะเว้ย
ไอ ดี หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเก้าครับ ผมดูอยู่นะครับเช็คตัวละครแล้ว
โอ้ย กูโดนหน้าไม้ตลอดเลยเยอะ
ว่าไงครับ
เฮ้ยโทษทีโทษทีบอกไม่ทันโทษที
ยังไงแล้วครับสิบสองหนึ่งเหรอครับ สิบสามหนึ่งหัวแตกอีกแล้วครับเหลือเวลาสิบเก้าแปด
เอาแตก โอ้
เจ็ด หก
แล้วหมดแล้ว
ไม่ทันแล้วแพ้
ห้า
ชนะขาดครับชนะ
แล้ว
สี่
ขาดครับ
สามสองหนึ่ง
เออเวลาแค่นิดเดียวอ่ะ
เอาไว้
เรียบร้
โอ้โห
อยไม่อ้างไม่อ้างไม่อ้างจบแล้ว
อย่าอ้างครับไม่อ้างครับผมขอทีวิวด้วยครับ
เออยกของด้วยนะรู้เปล่า
ไม่ร้องเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่
ลบทำไมอ่ะ
เนี่ย
อ้าวไอ้ไก่
ไม่ลบไอ้สัตว์
โอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว เอ้ยอ่า อ่าผมขอทีมวิวลบของเลยครับ ขอทีมวิว หน่อยครับ ก็อันนี้ ยังไงอะครับ ก็ น้องผมชนะไปสิบสามหนึ่ง โอเคครับก็รอขอทีมวิวเขาอยู่ ก็ ขอลบเนี่ย เขายังอยู่เขาเงียบหรือเปล่าหรือยังไงครับ
ผมว่าน่าจะหนีครับ
ผมว่าไม่ใช่เหมือนกันครับ ก็วัน น้องผมทำแฮตทริกสิบสามหนึ่งนะครับวันนี้น้องน้องน้องแท้ๆนอกไส้ครับ <laughs> อ่าแล้วยังไงลบดีครับก็
อะไรมาลบสิครับ
ก็ขอทีมวิว
ลูกผู้ชายปะครับ
ตัวท้อนเหรอ
คุณโหลด ศักดิ์ศรีเปล่าศักดิ์ศรีมีไหม
โอ้ยสัตว์ ให้ยังทีวิวอ่ะ
ยังไม่ให้เลย โตโตกันแล้วอ่ะยังไงเนี่ย ก็ยังไงเขารอเขาอยู่ครับเขาขอทีมยูมาก็ยังไม่ให้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ก็อย่างเงี้ยแหละ คนอยากดังหรือยังไงก็ไม่รู้ อยู่ก็มาท้าไม่พอใจก็ท้าท้าแพ้ก็เงียบอย่างเงี้ย เบื่อ ไอ้บอยอย่าพึ่ง
ผมไม่เล็กนะครับ
สรุป สรุปยังไง
สรุปหมาครับหมาแดก
ตะคริวกินปากเหรอ
skill ปากเป็นเลิศ
ตะคริวปาก
ฝีมือแม่งไม่ต้องมาโชว์อะไรเฮีย
มันลบไม่ออกอ่ะเหรอจริงเปล่าเนี่ยผมขอ เออใช่ทีมวิวลบออกแน่นอน โหลดสิครับ
เออเขาก็ผม
เข้า Google
ไม่ไม่พี่บอกแล้วเชื่อดิทำไมแต่มันเรื่องบอกว่าทำไมผมต้องลบเชื่อปะ ข้ออ้างของเด็กขี้เหี้ย
โหลดไม่เป็นอ่ะโอ้ยนี่เหรอ
แน่ใจมันโหลดไม่เป็น
มันเข้ามาในเกมดีกว่าคุยง่ายกว่าไหมพี่เกียจพิมพ์ว่ะ
นายส่งมาให้ดู
อะไร
โอ้
ส่งมาให้ดู
มันบอกว่าโหลดทีวีไม่เป็น อ่ะปล่อยครับ
เด็กน้อยอยู่เลย
โอ้ย
หลงลามัสดะ ถือไซก้าวิไลชาแต่พวกนั้น
ไม่ไหว อ่าโอเคครับ
เจอบ่อยอะพี่ปิ้วพี่พี่ปุ๊ผิดพี่ปี
เจอบ่อยอย่างเงี้ย
ไซก้าวิ่งชาร์จใช่ไหม
ได้ power ไปถือพวงมาลัย power มาไม่ power เลย พออย่างงี้แม่ง โดนเงียบเลยเงียบอย่างเงี้ยโหลดไม่เป็นครับ แต่ยังดีนะไม่ออกห้องอ่ะ
ยังด้านอยู่
ด้านยังด้านอยู่อ่ะ
แผลแล้วยังอีกเด็กแพร่ก็ผมเจ๋ง
อ่า
ไม่สมชื่อนะพี่เนาะ
ไม่สมชื่อเลย ว่า ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ว่าจะยังไงก็ เอาเอารอแป๊บหนึ่ง
จะลบไหมเนี่ย
ไม่รู้เขาเขาก็ไม่รู้เหมือนกันสิบ
ยังไง
สิบนาทีแล้วเนี่ย อ่าอเมริกาครับ
เวลาเล่นเกม
อ่า เดี๋ยว ก็ติดตามในเซิร์ฟ ดี เค กันแล้วกันนะครับ ก็สอบถามได้ชื่ออมตะตัวผมเองก็ลบหรือไม่ลบยังไง ชื่อตามนี้นะครับ มีอะไรก็แอดมาได้ครับ
ยาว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 
โอเคครับ